สวัสดีพี่น้องที่รัก เราอยู่ในโลกนี้ อย่าไปโกรธกันเลยนะพี่น้องนะ เราต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ของตัวกันไป ทำดีบ้างไม่ดีบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีใครคิดว่าตัวเองทำไม่ดี ทุกคนก็อยากจะทำดีของตัวที่สุดนั่นแหละพี่น้อง ส่วนคนที่อาจจะไม่ดีอยู่บ้างเขาก็ต้องการเวลาเพื่อที่จะมองให้ออกว่า อะไร คือดี เพราะฉะนั้น ทุกคนต่างก็มีเวลาของตนที่จะค่อยๆพัฒนา เรียนรู้กันไป และในระหว่างที่กำลังเรียนรู้นั้น สิ่งที่ทำลงไปก็อาจจะไปมีผลกระทบต่อคนอื่น เพราะฉะนั้นพ่อถึงบอกไงว่า อย่าไปโกรธกันและกันเลยนะพี่น้องนะ นักบุญเปโตรลุกขึ้นยืนพูดเสียงดังลั่นบอกว่า พวก ชาวยิว คนที่อยู่ในกรุง ก็คือคนที่ดูจะมีอำนาจวาสนามากกว่าคนอื่นเขาหน่อย หนังสือกิจการอัครสาวกบทที่2ข้อที่14พี่น้องที่รัก ก็หมายถึงเราทุกคนนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยตราบใดที่เรายังมีใจความคิด คำพูด การกระทำของเราเองกันอยู่ ใจความคิดคำพูดและการกระทำของเรานี่แหละ ที่เป็นผู้กระทำต่อคนอื่นเขาได้ทุกเวลา ทั้งคนที่มีอำนาจจัดการคนอื่นก็ใช้ทั้งใจความคิด คำพูด การกระทำ ในการจัดการความเป็นไปในสังคมและคนอื่น ซึ่งเป็นการกระทำต่อคนอื่น ในโลกที่เหนือกว่า ในขณะที่คนที่ถูกคนอื่นเขาจัดการ ก็ได้ใช้ ใจความคิดคำพูดการกระทำของตน จัดการคนที่ จัดการตน เพื่อเป็นการตอบโต้การจัดการคนที่มีอำนาจจัดการตนนั้น ซึ่งก็เป็นการกระทำต่อคนอื่นในโลกที่ด้อยกว่า ด้วยเหมือนกัน พี่น้องที่รัก ทั้งโลกที่เหนือกว่าและโลกที่ด้อยกว่าในชีวิตนี้ ล้วนเป็นแค่ภาพมายาที่ ทำให้คนหลงไปทั้งนั้นพี่น้อง คนที่จัดการคนอื่นก็นึกว่าตน จะมีอำนาจนั้นเป็นของตน และคนที่ถูกคนอื่นจัดการก็นึกว่าตน ไม่มีอำนาจอะไรจะไปสู้คนอื่นเขาได้ ซึ่งผิดด้วยกันทั้งคู่ ไม่มีใครถูกเลยทั้งนั้น ไม่มีใครได้อะไรทั้งนั้น คนที่กระทำคนอื่นอยู่ก็ใช่ว่าจะอยู่เหนือคนอื่นเขาจริง ในโลกของพระ เพราะอำนาจจัดการนั้นก็ไม่ใช่ของตน แต่เป็นของพระที่ให้มาเพื่อ ทำให้สังคมมีความสุข รับใช้คนอื่น ไม่ใช่ให้เอามาใช้วางอำนาจ ข่มเหงคนอื่นเขา อำนาจที่ตนมี จึงเป็นแค่ภาพมายา ส่วนคนที่โมโหเพราะถูกคนอื่นเขากระทำ แล้วไปตอบโต้เอาคืนเขา ก็ใช่ว่าจะชนะเขาจริงเสียที่ไหน เพราะในความเป็นจริง ตัวเองก็จะต้องยินดีน้อมรับการจัดการของคนอื่น ที่พระทรงใช้ให้เขามาดูแลเอาใจใส่สังคมและตน แม้คนจัดการเหล่านั้นอาจจะหลงอำนาจไปบ้างก็ตาม แต่พระก็จะจัดการเขาเองในส่วนนั้น เรา ไม่ต้องไปสนใจ โดยที่ตนก็ต้องยินดียอมรับการจัดการนั้นเพราะเป็นพระที่ประทานอำนาจการจัดการนั้นให้แก่ใครก็ตาม ซึ่งใครคนนั้นก็ไม่ได้มีอำนาจจัดการนั้นเป็นของตัวเขาเองเลย เพราะฉะนั้น เขาจึงไม่มีสิทธิ์จะไปตอบโต้การจัดการของคนจัดการนั้นเลย นอกจากจะเสนอแนะอธิบายอย่างมีความสุภาพ ต่อหน้าพระเท่านั้น ปัญหาที่เกิดจากคนที่มีอำนาจจัดการทำต่อเรา จึงเป็นเพียงภาพมายา อย่าไปหลงกับมัน อย่าไปหลงติด คิด อาฆาต แค้น กับมัน พี่น้องเอ๋ย แล้วเราควรเข้าใจชีวิตที่มีคนเหนือกว่าและด้อยกว่านี้อย่างไรดี นักบุญเปโตรบอกว่า คนเรานั้นเกิดมาจากพระ โดยที่พระมีแผนเอาไว้ให้แล้ว ว่าจะต้องมาตายเพราะโลกที่เป็นเพียงภาพมายานี้ หนังสือกิจการอัครสาวกบทที่2ข้อที่22ถึง23ตายเพราะต้องมาอยู่กับคนสองพวกนี้ที่เขาไม่เข้าใจอะไรในชีวิต และพากันหลงไปกับภาพมายาเหล่านี้ในโลก ที่คนจัดการคนอื่น ก็นึกว่าตัวมีอำนาจ และคนที่ถูกคนอื่นจัดการก็นึกว่าตัวไม่มีอำนาจ แล้วก็มานั่งโกรธเกลียดกันไปมาไม่เข้าท่า ผลที่สุด ทำให้คนอื่นคนที่อยากจะเข้าใจอะไรดีๆตามที่พระ อยากจะให้มามีชีวิตอยู่กับคนอื่น ยอมที่จะมาอยู่กับคนทุกคน ตามที่พระสอน อย่างองค์พระเยซูเจ้า จำต้องมาพลอยอยู่ท่ามกลางพญาช้างสาร รบกัน คือคนที่กระทำคนอื่นและคนที่คนอื่น ถูกคนอื่นกระทำนั้น รบกัน หญ้าแพรก คือ พระเยซูเจ้า ซึ่งหมายถึง คนที่อะไรก็ได้ในชีวิตนี้ แล้วแต่พระจะโปรด ก็จึงต้องแหลกรานไปนั่นเองพี่น้องที่รัก นักบุญเปโตรบอกว่าคนไหนที่เกิดมาแล้วยอมรับความตาย คือการยอมอดออมใจ ที่จะอยู่ท่ามกลาง คนที่กระทำคนอื่น แล้วนึกว่าตัวเองเป็นใหญ่ และอยู่กับคนที่ไม่พอใจที่ถูกคนอื่นเขากระทำ แล้วก็ นึกว่าตัวเอง ด้อย เป็นรอง แล้วก็ เที่ยว ได้ไปตั้งหน้าตั้งตา แก้แค้นเขา แล้วนึกว่าอย่างนั้น ทำอย่างนั้น แล้ว ตัวเองก็จะมีเกียรติศักดิ์ศรีขึ้นมาบ้าง คนที่ ยอมไปอยู่ ท่ามกลาง คนสองฝ่ายนั้น นั่นแหละ คือคนอย่างพระเยซูเจ้า การอดออมใจ อดออมใจ ด้วยการรักและเข้าใจคนทั้งสองฝ่าย และอยู่เพื่อที่จะใช้ชีวิตยากลำบาก ที่จะรักเขาทั้งสอง การรักนั้น เราต้อง ไม่ใช้ใจความคิด คำพูด และการกระทำไปจัดการคนอื่น ไปตัดสินคนอื่น ไปไม่ เห็นด้วย ไปไม่พอใจ คนอื่น แต่พยายามจะไปเข้าใจคนทุกฝ่าย และ จะต้องถูก คนทั้งสองฝ่ายมารุมเราอยู่คนเดียวเลย ทั้งคนที่เขามีอำนาจหน้าที่ที่จะไปจัดการคนอื่น เราก็ต้องเข้าใจว่าเขาก็ได้พยายามอย่างดีที่สุดแล้ว แต่ยังไงมันก็ยังต้องมีข้อบกพร่องอยู่ดี ซึ่งเขาก็จะมาจัดการเราด้วย เราก็จะต้องยอม และคนที่เขาต้องถูกคนอื่นจัดการเราก็ต้องไปเข้าใจหัวอกเขาด้วย ว่าบางครั้ง มันก็ทนไม่ค่อยจะได้ในสิ่งที่ต้องมารับความอยุติธรรมอย่างนั้น โลกนี้มันไม่มีทางที่อะไรมันจะดีได้สมบูรณ์จริงเลย ซึ่งเขาก็จะมาฟาดงวงฟาดงาใส่เราด้วยแน่นอน เราก็ยอมเขาเช่นกัน นั่นแหละพี่น้องที่รัก คนอย่างพระเยซูเจ้า จึงต้องไปใช้ชีวิต ให้เป็นดังคำภาวนาและเครื่องบูชา ถวายแด่พระบิดาเจ้า ให้กับคนทุกคนทุกฝ่าย เพื่อที่เขาจะได้ ยอมผ่อนปรนลดลาวาศอกต่อกันลงบ้าง ในการใช้ชีวิตในโลกนี้ลงบ้าง และมีความหวังว่าจะกลับไปอยู่ร่วมกันอย่างพี่น้องในโลกนี้ และในโลกหน้าสวรรค์นิรันดรต่อไป พี่น้องที่รัก นักบุญเปโตรบอกในจดหมายของท่านอีกว่าถ้าเราเชื่อในพระบิดาเจ้าจริงแล้วก็ ขอให้เราตั้งหน้าตั้งตาใช้ชีวิตอย่างพระเยซูเจ้าเช่นนี้กันเถิด เพราะ เรามั่นใจว่าชีวิตเราจะได้สิ่งที่เที่ยงแท้ยั่งยืน จากการไถ่ด้วยเลือดของพระเยซูเจ้า ถึงเราจะต้องตาย ด้วยการอดออมนั้น อย่างนั้น เราก็จะกลับคืนชีพ จากความตายนั้นมารับพระสิริรุ่งโรจน์อย่างพระเยซูเจ้าในชีวิตนี้ และชีวิตหน้า อย่างแน่นอน จดหมายนักบุญเปโตรฉบับที่1บทที่1ข้อที่17ถึง21พี่น้องเอ๋ย พ่อรู้นะ ว่าตัวพ่อเองและตัวพี่น้องด้วย เราก็ยังคงใช้ชีวิต ไม่กล้าเสี่ยงพี่น้อง ยอมที่จะตายด้วยการอดออมใจที่จะอยู่กับคนทั้งสองฝ่ายในโลกใบนี้อยู่ เราอยู่กับคนที่กระทำคนอื่น เราก็ เผลอ ไปตัดสินในสิ่งที่เขากระทำ ว่ามันไม่ถูกอย่างนั้นอย่างนี้ พอเราไปอยู่กับคนที่เขาถูกคนอื่นจัดการ เราก็ไปนึกว่าคนพวกนี้ เราก็ไปนึกว่าคนพวกนี้ว่า ไม่รู้จักอดทน ไปแก้แค้นตอบโต้เขาอยู่ทำไมกัน ทำไมไม่รู้จักยอมรับด้วยใจสุภาพ พี่น้องเอ๋ย ทั้งพ่อ ทั้งพี่น้อง เราเหมือนศิษย์สองคนที่เดินทางไปเอมมาอุสนั่นแหละ และจดจำพระเยซูเจ้าที่สอนให้เราอยู่กับคนอื่นเขาอย่างอดออมใจ ที่จะรักเขาทั้งสอง และใช้ชีวิตเป็นเครื่องบูชาที่จะรักเข้าใจและหาทางจะช่วยคนทุกฝ่ายอย่างดี อย่าไปว่าอะไรเขา แต่มีอะไรที่เราจะทำเพื่อเขาทั้งสองได้อย่างดีที่สุด ก็ให้เราไปทำเท่าที่เราจะทำได้ และยอมรับการกระทำของคนทั้งสองฝ่ายในโลกนี้ด้วยใจยินดีเสีย แต่กว่าศิษย์ทั้งสองจะจำพระองค์ได้ กว่าเรา ทั้งพ่อ ทั้งพี่น้อง จะจำพระองค์ได้ พระเยซูเจ้าก็จะต้อง เสด็จมาปรากฏพระองค์หาเขาหาเรา อยู่ตั้งนาน กว่า เขาและเรา จะจำพระองค์ได้ เราเองก็ไม่ต่างจากเขานะพี่น้อง กว่าเราจะจำพระองค์ได้ว่าเราควรจะต้องอยู่กับคนทั้งสองฝ่ายนั้นอย่างไร ก็ใช้เวลาค่อนชีวิตกันเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะพี่น้อง ให้เราพยายามกันต่อไปเถิดนะไม่เสียแรงหรอกที่พระมาไถ่เรา อย่างน้อยพวกเราก็มีใจที่จะพยายามกันแล้วใช่ไหม พระก็ทรงเข้าใจพวกเราทุกคนดี ไม่ว่าฝ่ายใดทั้งนั้น ทั้งคนที่กระทำคนอื่น คนที่ถูกคนอื่นเขากระทำและคนอย่างเราที่พยายามจะอยู่กับคนทั้งสองฝ่ายนั้นด้วย พระวรสารนักบุญลูกาบทที่24ข้อ13ถึง35และบางที เราก็ สลับ ตำแหน่ง กันไปมา ในสามฝ่าย นี้นี่แหละ พ่อและพี่น้องเอง ก็เคย เป็นฝ่ายกระทำ เคยเป็นฝ่ายถูกกระทำ และเคย เป็นฝ่าย อยาก จะอยู่ กับคน ทั้งสองฝ่าย ให้มันดีๆ สักพัก ก็เผลอ ไปเป็น อีกฝ่าย จนได้ งงง กันไปอย่างนี้แหละ ทั้งชีวิตเรา ว่าไหมพี่น้อง เอาละโอเค ขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ